ไปดูต้นลำเจียก อ๋อ จิงเพลเตอร์เดินจิงจิงเพลแต่ต้นเจียก
จ้านี่จะมาจะជ្រុះព្រឹកមាញ់តែចិនឆ្នាំបានទុំតែ
เออหน่อยชนะนี้จะจิงเพล
ចាទូឲ្យជ្រុះមើលគុនជាអាយុឡា
อืม มาดูต้นลำเจียก
ចា
ต้นลำเจียกเดิมสิดิ
เริ่มจี
เดิมเลนเจปากกาเลนเจดูเนี่ยมัน
จ้า
ร่วงมาแล้ว
จ้า
ลูก นี่ สุกแล้ว เนี่ยนี่ มันออกเลย
จ้านี่จะជ្រុះក៏ព្រឹកទូឲ្យតាំងពីយូរថែអេបានใน
อ๋อเราเก็บ
อืมมันมันออก เป็น การเรนเจวิสมาไปเดิม โรมา
มันยังถูกจัดติ
นะ โอเบง นี่ดูดิ
สัตว์
ตัดตัด
ดูดิ
ใจจัน
ตราใน ខាងក្នុង
หอมไหมหอมเหมือนอะไร
ឲ្យគេជ្រុះជ្រុះក៏ ព្រឹក
ด้วย โอ้ ตุ่มไว้
อ๋อแล้วกัดกรึบบ่เนี่ยมันเป็นเม็ดมันมันมีเม็ดด้วยเนี่ย เม็ดมันมีเม็ดด้วยใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีบ่ นี่มัน
รู้เลยเนาะ
อย่างเงี้ยนะ
กัดกรึบแต่ไหนเจ้ากินเจ้ากินดำกินดำแบบไหน กินดำแบบไหน
ดำ
គេដាំចុងវាដើមវា
อ๋อกินดำจ้องยอดำเดิมเนี่ย
ចា កូនវានោះកូន
อ๋อเนี่ยเขาจะนึก นึกว่ามันมีเม็ด
อ๋อนี่ไงนี่เตะ
อ่ะฮะจะต้อง
เลีย เลียเนื้อเตะ
เหมือนกับมีเม็ดตัว
ตุ้ม เลียไว้
เออมันตกมาจากนี่
ลำเจียกน่าจะกินได้เนาะ
มานี่แหละ
จ้านะ
มีจับมีจับ
นี่นี่นี่
ជ្រុះក៏ព្រឹកទុកឲ្យគេទុកចិនជ្រុះបានបងដេក
อันนี้คือต้นลำเจียกประวัติ
គេដាំកូន
ตำนานของต้นลำเจียก ตำนาน พระนางศรีจันทารืน อาราชวงศ์ ราชวงศ์พระจันทร์พระนางแห่งภูมิโปนได้ปลูกต้นลำเจียก เสียงทาย ก่อนที่นางจะจากภูมิโปนไป เป็นเมสีของกษัตริย์แห่งนคร นายพรามคือจยาทปุระ พระนางไม่ได้กลับขอให้ต้นลำ